หญิงคนเดียวในโลกนี้มีแต่ให้ ท่านเลี้ยงเราด้วยหัวใจสุดถนอม แม้ตัวท่านต้องลำบากก็ยินยอม
ลูก
ขอน้อม
นบนอบ
กราบแม่เอ๋ย Good morning everyone. How are you today? I am great. What day is today? Today is Monday.
เด็กๆ คะ วันนี้ teacher มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องกันเลยนะคะ teacher ยุ
ค่ะ one two three Mother แม่ Where ที่ไหน ใส่ put หยุด stop off ปิด sit นั่ง ฟัง listen ขึ้น up พับ เขา
พวก
เรามีความสุข We are happy.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของวันแม่นะคะ teacher ยุมีอะไรจะมาพูดให้เด็กๆ ได้ฟังไหมคะ
มีค่ะ teacher ยุจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทยนะคะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ค่ะ หรือแม่ของแผ่นดิน และวันแม่นี่มีความสำคัญอย่างไรคะ teacher คิด
วันแม่แห่งชาติมีความสำคัญตรงกับวันที่ 12 สิงหา ซึ่งเป็นวันที่ลูกๆจะได้มาแสดงความรัก ความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ผู้ให้กำเนิด โดยถือเป็นวันนี้เป็นวันหยุดราชการเพื่อให้ลูกๆทุกคนได้มาแสดงความเคารพต่อ
คุณแม่ใช่ไหมคะ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อค่ะ teacher ยุเข้าใจแล้วค่ะ teacher คิดคะวันนี้เราจะพาเด็กๆทำอะไรคะ
อ๋อ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาสร้างปราสาทกันค่ะ teacher ยุ
น่าตื่นเต้นจังเลย teacher ยุอยากทำจังเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำดีไหมคะ teacher ยุ
ได้ค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อ๋อ อุปกรณ์ก็จะมีแก้วพลาสติกนี่แหละค่ะ teacher ยุ
อ๋อ
เราจะใช้แก้วอยู่จำนวน 6 แก้วเนาะ teacher ยุ
ค่ะ one two three four five six ของ teacher คิดล่ะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ 6 แก้วเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ซึ่งแก้วพลาสติกนี้เด็กๆสามารถหยิบจับหรือหาได้เองที่บ้านของเด็กๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราพาเด็กๆมาสร้างปราสาทเลยไหมคะ
สร้างเลยค่ะ teacher ยุ
โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆ
เอาเลยค่ะ
teacher ก็จะวางแก้วนะคะ
เราจะทำเหมือนกันไหมนะ
นั่นสิคะ เอ๊ะ
อาจจะคล้ายกันนะคะ teacher
ค่ะ teacher ก็จะวางซ้อนกันขึ้นไปแบบนี้นะคะ
ปราสาทของ teacher คิดเสร็จแล้วนะคะ
ของ teacher ยุก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ เห็นไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ยากเลยเนาะ teacher ยุ
เด็ก ค่ะ เด็กๆสามารถทำกันเองเล่นที่บ้านได้นะคะ เสร็จแล้วก็
ค่ะใช้ แก้วกาแฟคุณพ่อคุณแม่ทำก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ แก้วพลาสติกอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะหรือจะใช้ขวดก็ได้ใช่ไหมคะ teacher ยุ
ได้ค่ะ ขวดก็ได้กระป๋องแป้งก็ได้นะคะ
เด็กๆลองทำดูนะคะ
อัดคลิปมาฝาก teacher ยุ and teacher คิดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆคะ ได้เวลามาฝึกอ่าน reading แล้วค่ะ reading 4 1 2 3 Hi,
Hi,
I am Suda.
I am Suda. I like cat.
I like cat. เด็กๆฝึกอ่านอยู่ที่บ้านนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ
ก่อนจบคลิปนี้ teacher มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ
Repeat after me. Mother.
แม่
Again, please. Mother.
แม่
และพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ